เรามีคนในครอบครัวของเราที่ยังไม่รู้จักพระเยซูไม่รู้จักพระเจ้าไหม
Let's believe God for them to know Jesus.
ขอให้เราที่จะร่วมใจกันที่จะเชื่อว่าพวกเขาจะได้มารู้จักกับพระเจ้า
Let's believe God to help people, to heal people, to change people, to give people His Holy Spirit.
ก็คือขอให้เราที่จะร่วมความเชื่อในการที่จะรู้ว่าคนเหล่านั้นจะมารู้จักพระเจ้าได้รับการช่วยเหลือเยียวยารักษาจากพระเจ้า
God is great,
พระเจ้านั้นยิ่งใหญ่
and our faith must be great,
แล้วก็ความเชื่อของเราก็ควรจะยิ่งใหญ่ด้วย
because God wants to do great things in us and through us to reach this world for Him.
แล้วก็พระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าอยากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ผ่านชีวิตของเราที่เราจะไปถึงโลกข้างนอกได้
Let's learn from our father Abraham.
ให้เราเรียนรู้จากบิดาแห่งความเชื่อของเราคืออับราฮัม
Let's believe God. Please, let's believe God.
โปรดที่ขอให้เราทุกคนที่จะเชื่อพระเจ้าเถิด
I'd like for the worship team to come back, please.
ผมอยากจะให้ทีมนมัสการขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
And let's stand together and sing the song, How Great Is Our God.
ขอให้เราทุกคนที่จะยืนขึ้นนะครับแล้วก็ร้องเพลงนี้ด้วยกันคือ
How Great is Our God.